สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โทษประชาชนเหมือนเดิม อาจารย์ธรรมศาสตร์ฟาดประยุทธ์หลังร่ายยาว สามสิบหก นาที ตอบคำถามสื่อ บิ๊กตู่ร่ายยาว สามสิบหก นาที ตอบคำถามสื่อผ่านคลิปวิดีโอ หลังหยุดมาเกือบเดือน ลั่นยังไม่ใช่เวลาถอดใจลาออก ยุบสภา ขอร้อง การเมืองอย่าฉวยโอกาสช่วงวิกฤต สร้างความเกลียดชังซ้ำเติมปัญหา อาจารย์ธรรมศาสตร์สะท้อนสี่ข้อประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ ชี้ไม่เข้าใจปัญหา โทษประชาชนเหมือนเดิม ตอกย้ำสะท้อนรัฐบาล ไม่มีแผนบริหารจัดการ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบคำถามสื่อมวลชน ที่ส่งผ่านคณะทำงาน ผ่านคลิปวิดีโอความยาว สามสิบหก นาที ซึ่งเป็นการบันทึกเทปไว้ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คำถามส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วัคซีน การล็อกดาวน์พื้นที่มาตรการช่วยเหลือเยียวยา คำถามถึงการหารือวงเศรษฐกิจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และประเด็นการเมืองในเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาล และความสัมพันธ์ของพรรคร่วม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าถือเป็นวันแรกในรอบเกือบหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หลังพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ระหว่างไปเป็นประธานในการเปิดเศรษฐกิจท่องเที่ยวตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จังหวัดภูเก็ต หลังจากนั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลย ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องกักตัวอยู่ในบ้านพักและ work from home ถึงแม้จะมีการส่งคำถามไป นายกรัฐมนตรีก็จะมอบหมายให้นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบแทน มีเพียงการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นระยะระยะเท่านั้น โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวตอบคำถามถึงสถานการณ์ต่างๆในขณะนี้ คิดถอดใจลาออกหรือยุบสภาในช่วงเวลานี้หรือไม่ว่ายังไม่ใช่เวลา วันนี้ทำงานหนักทุกวัน หลายคนก็บอกว่าทำงานหนักแล้วไม่เห็นได้งาน ก็ขอไปหาให้เจอว่ามีงานอะไรที่ออกมาแล้วบ้าง ซึ่งคิดว่าตนก็พยายามทำอย่างที่สุดแล้ว ด้วยการฟังเสียงประชาชน พร้อมติดตามสถานการณ์จากคณะแพทย์และสาธารณสุข วันนี้เห็นใจคนเหล่านี้ สอบถามบางคน ทำงานติดต่อกัน หกสิบ วัน ไม่ได้พักเป็นปีแล้ว วันนี้ตนเห็นใจ และให้ไปดูแลค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้ตามระเบียบราชการ โดยเบิกให้เร็วที่สุด เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ โดยต้องขอบคุณทั้งอาสาสมัคร จิตอาสา แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และทุกคนที่เกี่ยวข้อง วันนี้การเมืองก็ขอร้องแล้วกัน ถือว่าท่านเป็นผู้แทนประชาชน มาจากประชาชน ท่านก็ต้องมีหลักการคิดหลักการวิเคราะห์บางเรื่อง มันไม่ใช่ทางการเมืองที่จะมาสร้างความเกลียดชังกันโดยใช่เหตุ เพราะประเทศชาติกำลังมีปัญหา ต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้ เรื่องของทางการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นอย่าใช้โอกาสตรงนี้มาทำให้ทุกอย่างมีปัญหาก็แล้วกัน พลเอกประยุทธ์กล่าว เมื่อถามว่ามีอะไรที่รู้สึกอึดอัดหรืออยากสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าตนเห็นใจ เสียใจ และตนต้องพยายามแก้ปัญหาอุปสรรคที่มีมากมาย นายกยินดีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตรงนี้ และต้องเป็นความร่วมมือระหว่างกัน ด้วยข้อมูล ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่ตรงกัน ถึงจะแก้ปัญหาได้ นายกทำงานไม่เคยทิ้งสักงาน ไม่ใช่เรื่องโควิดอย่างเดียว แต่โควิดเป็นเรื่องหลักที่ประชาชนเดือดร้อน นอกจากนี้ยังมีเรื่องอื่นๆ นายกต้องทำทุกเรื่อง และไม่เคยท้อ เพียงแต่เสียใจกับคนที่สูญเสีย และให้กำลังใจกับคนที่ทำงานอย่าท้อแท้ และเราต้องทำด้วยกัน เพราะเราคือคนไทยด้วยกัน ล่าสุด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ ก้องกีรติ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แสดงความคิดเห็นผ่านทางทวิตเตอร์ ความว่าคำสัมภาษณ์นี้สะท้อนสี่อย่าง หนึ่ง ไม่เข้าใจแม้แต่ปัญหาข้อเท็จจริงที่ประชาชนประสบอยู่ สอง ไม่เข้าใจระบบการทำงานที่ตนเองเป็นผู้นำอยู่ ว่าบุคลากรในพื้นที่เขาทำงานกันอย่างไร สาม โทษและโยนภาระให้ประชาชนเหมือนเดิม และ สี่ สะท้อนว่ารัฐบาลไม่ได้มีแผนที่จะบริหารจัดการระบบให้มันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ